I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่แมนยูถึงกับเซ็งลุคชอเจ็บซ้ำสอบพักเพิ่มอีก1เดือน รู้สึกว่าจะแก้ไม่หายแล้วนะครับสำหรับอาการบาดเจ็บของลุคชอที่ล่าสุดมีรายงานว่าตัวนักเตะเจ็บซ้ำอีกแล้วนะครับในระหว่างการฝึกซ้อมครั้งล่าสุดและสอแววว่าจะอดลงเล่นให้กับแมนยู 4-5 สัปดาห์เลยทีเดียว ทั้งที่เจ้าตัวเพิ่งกลับมาซ้อมกับทีมได้ไม่นานเท่านั้น โดยตามรายงานล่าสุดจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ได้ออกมารายงานว่าตัวของลุคชอแบ็กซ้ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัวนักเตะต้องโชคร้ายมีอาการบาดเจ็บซ้ำบริเวณข้อเท้า และส่งผลให้น่าจะต้องล้างสนามไปนานอีกประมาณ 1 เดือนเลยทีเดียวนะครับ ตามรายงานจากแหล่งข่าวในสโมสรของปีศาจแดง โดยกองหลังวัย 29 ปีรายนี้มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณน่องในช่วงปรีซีซั่นก่อนที่เจ้าตัวจะกลับมาลงเล่นเป็นตัวสำรองให้กับแมนยูไป 3 นัดในฤดูกาลนี้ แต่ว่าตัวของลุคชอก็เจ็บที่กล้ามเนื้อไปอีกนะครับทำให้พลาดการลงสนามช่วยทีมตั้งแต่เกมพบกับเอเวอร์ตันเมื่อเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมา และเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาตัวของลุคชอกลับมาลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้อีกครั้ง และเป็นที่คาดการณ์กันว่าลูเบนอโมริมจะเรียกใช้ลุคชอแทนที่ลิซานโดมาติเนสที่มีอาการบาดเจ็บไปก่อนหน้านี้ แต่ว่าล่าสุดมีรายงานว่าตัวนักเตะโชคร้ายนะครับมีอาการบาดเจ็บซ้ำอีก โดยที่แหล่งข่าววงในของสโมสรปีศาจแดงได้เผยกับแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวว่าตัวของลุคชอน่าจะต้องใช้เวลาพักอีกประมาณ 4-5 สัปดาห์เลยทีเดียว และอาการบาดเจ็บของลุคชอในครั้งนี้ยิ่งเป็นการเพิ่มข่าวร้ายให้กับลูเบนอโมริมกุนซือของแมนยูที่ในตอนนี้ตัวของอโมริมก็มีปัญหาในแนวรับอยู่แล้วหลังจากที่ลิซานโดมาติเนสปากันหลังของทีมหมดสิทธิ์ลงสนามช่วยทีมตลอดช่วงเวลาที่เหลือของซีซั่นนี้เพราะอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าขาด แต่ทั้งนี้ยังพอมีลุ้นอยู่บ้างนะครับหลังจากที่ล่าสุดทางด้านเดอะเทเลกราฟได้ออกมารายงานไปอีกทางว่าตัวของลุคชอไม่ได้บาดเจ็บรุนแรงมากนักซึ่งอาจจะใช้เวลาพักเพียงแค่1สัปดาห์เท่านั้นดูแล้วต่อให้จะเจ็บมากเจ็บน้อยส่วนตัวแอดมินก็มองว่าทีมไม่พร้อมใช้งานอยู่ดีนะครับสำหรับลุคชอถ้าหากเป็นไปได้หาทางคุยยกเลิกสัญญาน่าจะดีกว่านะครับเจ็บแบบนี้ดูแล้วน่าจะไม่ไหวนะครับสโมสรเสียโอกาสการใช้งานและเสียค่าเหนื่อยจำนวนมากผ่านมาเกินครึ่งฤดูกาลแล้วนะครับลงสนามให้กับทีมไปได้แค่3นัดเท่านั้นพอจะหายเจ็บทีไรก็ดันไปเล่นให้กับทีมชาติแล้วเจ็บกลับมาตลอดนะครับสำหรับลุคชอและอีกหนึ่งรายก็คือเมสันเมาส์นะครับหนึ่งฤดูกาลลงเล่นช่วยทีมไม่เกิน10นัดเท่านั้นตั้งแต่ซื้อมา60ล้านปอนด์ก็ยังไม่มีผลงานที่เป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับสำหรับเมสันเมาส์ดูแล้วอินีออสและลูเบนอโมริมก็น่าจะต้องล้างบางนักเตะใหม่ทั้งหมดนะครับหากต้องการสร้างทีมใหม่ให้ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับซัมเมอร์ขอเสริมทัพ 4 คนส่องไลน์อัพแมนยูภายใต้การคุมทีมของลูเบนอโมริมฤดูกาลหน้าจัดเต็มแน่นอน โดยทางด้านแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ได้ออกมาคาดการไลน์อัพและนักเตะที่ทีมปีศาจแดงจะดึงมาเสริมทีมให้กับลูเบนอโมริมในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์หน้า โดยเชื่อว่าลูเบนอโมริมจะขอดึงศิษย์เก่า2รายนะครับบวกกับอีก2แข้งที่เคยเล็งเอาไว้ก่อนหน้านี้คาดการ 11 ตัวจริงของแมนยูที่ลูเบนอโมริมจะเลือกใช้งานออกสตาร์ทซีซั่นใหม่ที่หวังทำผลงานให้ดีกว่าฤดูกาลนี้ โดยตลาดซื้อขายช่วงหน้าหนาวปิดตัวลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับและในตลาดรอบนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่ได้สร้างความฮือฮามากนัก โดยมีรายงานว่าพวกเขาจะไปจัดเต็มในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์มากกว่า หลังจากที่บอร์ดบริหารคว้าตัวนักเตะใหม่มาเสริมทัพให้กับอโมริมแค่2รายเท่านั้นก็คือแพทริกดอกูและไอเดนเฮเวนโดยเชื่อว่าลูเบนอโมริมกุนซือของปีศาจแดงจะเดินหน้าร้องขอให้บอร์ดบริหารสโมสรทุ่มเงินซื้อแข้งใหม่ในช่วงเปิดตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ หลังจากที่ในฤดูกาลนี้ทีมปีศาจแดงทำผลงานได้ไม่ดีตั้งแต่ที่กุนซือชาวโปรตุเกสเข้ามาทำงานในช่วงปลายปีที่แล้ว โดยนักเตะที่อโมริมอยากได้ตัวมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้น่าจะมี 4 ราย โดยที่ 2 คนแรกจะเป็นนักเตะจากสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับที่เคยเป็นลูกศิษย์ของอโมริมก็คือจิโอวานนี่แควนดาวิงแบ็คขวาดาวรุ่งชาวโปรตุเกสและวิกตอร์โยเคเลสกองหน้าทีมชาติสวีเดน ส่วนอีก 2 รายที่แมนยูเล็งคว้าตัวก็คือจารัดแบนเวดปากันหลังของเอเวอร์ตันที่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทีมปีศาจแดงยื่นข้อเสนอคว้าตัวมาร่วมทีมแล้ว แต่เชื่อว่าในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้จะเดินดีลคว้าตัวแบนเวดมาร่วมทีมอีกครั้ง และเอเดซอนกองกลางของอาตาลันตาที่หวังจะนำเข้ามาแทนที่กาเซมิโลและคริสเตียนอิลิกเซนดูแล้วถ้าได้เสริมทัพตามที่ลูเบนอโมริมต้องการจริงๆก็น่าจะดีไม่น้อยนะครับสำหรับตลาดซัมเมอร์หน้า แต่ส่วนตัวแอดมินอยากให้เปลี่ยนเหลือเกินนะครับสำหรับผู้รักษาประตู ถ้าอโมริมยังจะดื้อรั้นส่งอังเดโอนาน่าลงเฝ้าเสาต่อไป ดูแล้วทีมก็น่าจะไม่ได้ดีขึ้นไปกว่านี้นะครับถ้ายังมีโกตรงเป็นตุงแบบนี้อยู่ในทีมกองหน้ายิงเท่าไหร่ก็น่าจะไม่พอนะครับแอดมินว่าไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับผอ.นาโปลีรับเหตุผลที่ช่วยคว้าตัวการ์นาโชเพราะตัวนักเตะเรียกค่าเหนื่อยสูงเกินไป ล่าสุดทางด้านโจวานนี่มันน่าผู้อำนวยการกีฬาของนาโปลีได้ออกมายอมรับว่าสโมสรของพวกเขาไม่อาจสู้ค่าเหนื่อยของอเลฮันโดการ์นาโชปีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ โดยที่ในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาสโมสรนาโปลีทำงานหนักในการหาตัวแทนคาวิกซ่าคาวารัสเคเลียที่พวกเขาขายไปให้กับเปเอสเช ด้วยค่าตัว 70 ล้านยูโรนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาไม่สามารถเสริมทัพในระดับที่อันโตนิโอคอนเต้ต้องการได้และจำเป็นที่จะต้องไปยืมโนอาโอกาฟอร์มาจากเอซีมิลานในช่วงโค้งสุดท้ายตลาดนักเตะนะครับซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานว่าคอนเต้ต้องการคว้าตัวการ์นาโชมาร่วมทีมและรวมไปถึงก็มีรายงานออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับว่าตัวของการ์นาโชเองก็ตอบรับข้อเสนอกับนาโปลีแล้วแต่ว่าการตกลงค่าตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงอย่างไรก็ตามล่าสุดทางด้านโจวานนี่มันนาผู้อำนวยการของนาโปลีได้ออกมาปฏิเสธข้อมูลดังกล่าวเพราะข่าวที่ออกมาเป็นเรื่องที่ตรงกันข้ามโดยที่ผู้อำนวยการของนาโปลีได้ออกมายืนยันนะครับว่าพวกเขาสามารถบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวการ์นาโชกับทีมปีศาจแดงได้แล้วแต่สาเหตุที่ดีลนี้ไม่เกิดขึ้นเป็นเพราะตัวของการ์นาโชเองที่เรียกค่าเหนื่อยที่สูงจนเกินไปทำให้การย้ายทีมไม่เกิดขึ้นในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมเพราะเนื่องจากสโมสรนาโปลีมีโครงสร้างค่าจ้างที่ถูกกำหนดไว้แล้วผู้อำนวยการนาโปลีกล่าวดูแล้วถ้าเป็นตามที่ผู้อำนวยการนาโปลีพูดจริงตัวของการ์นาโชก็มีใจเอ็นเอียงที่จะย้ายออกจากทีมปีศาจแดงเช่นเดียวกันนะครับในช่วงตลาดมกราคมที่ผ่านมาซึ่งถ้าหากเป็นแบบนี้จริงก็มีโอกาสสูงนะครับที่หลังจากจบฤดูกาลนี้ตัวของการ์นาโชจะย้ายออกจากทีมอีกครั้งและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้านะครับของวันที่ 6 กุมภาพันธ์ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ
It's gonna get live. Here we go, it's about to go down. Let me know, I'ma buy another round. Get low, drop it down to the ground. Oh yeah, wow. Shorty.